สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาลีดจ้ะ ไฟสวยมากจ้ะเพื่อนๆนะข้างในนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้ ไปช้อปปิ้งมาเพื่อนๆของก็อยู่ข้างล่างนี่นะเพื่อนๆนะนี่ส่วนหนึ่ง วันนี้ก็ไปที่ลีดมาจะไปเตรียมตัวซื้อของมาไว้ทำให้ลูกสาวคนเล็กเนาะเขาจะขึ้นมาจากลอนดอนจ้ะจอยก็เลยต้องแบบว่าไปซื้อข้าวซื้อของ ว่าจะทำไอ้นี่ให้เขากินจะทำชูชิให้เขาเนาะจอยก็ไปซื้อ ไอ้นี่จ้ะ ไอ้ชูชิ rice vinegar เนี่ยเพื่อนๆนะ น้ำส้มสำหรับทำข้าว ทำข้าวชูชิอาจารย์นะต้องเอามาผสมกับข้าวชูชิที่เราเรานึ่งนึ่งสุกแล้วนะ พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษด้วยเพื่อนๆเด้อลิ้นพันกันจ้ะหนาวโอ้ยหมอกลงเยอะมากวันนี้ อันนี้ก็น้ำจิ้มจ้ะนะชูชิซูชิ soy sauce จ้ะนี่ แล้วจอยก็ซื้อ ไอ้นี่มาด้วยจ้ะนะ ซื้อมาไหมช่วงเนี้ย ชอบกินอะไรแบบต้มต้มต้มยงต้มยำอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อันนี้จอยซื้อ ไอ้พริกแกงต้มยำมาด้วยด้วยจากเครื่องต้มยำนะ ตาโลโบมันอร่อยเพื่อนเข้มข้นดีจอยซื้อมาห้าซองซองละเจ็ดสิบเก้า พี ประมาณนี้จ้ะนะซองละเจ็ดสิบเก้า พี ต่อซองนะ อันนี้ประมาณ สองปอนด์สามสองปอนด์กว่าหรือสามปอนด์นี่แหละจ้ะเพื่อนเกือบสามปอนด์ อันนี้ก็เกือบสามปอนด์จ้ะนะ เกือบสามปอนด์อ่ะเห็นไหม อันนี้จอยไปซื้อไอ้ที่ สีจะคล้ายๆ มันเป็นสี color gel อะจ้ะนะ มันเป็นเจล มันเป็นสี อันนี้ก็เป็นออกสีแดงๆ ส้มๆ อันนี้ก็เป็นสีเป็นเจล สีเขียวจ้ะ เอาไว้ตกแต่งคริสต์มาส เค้กจ้ะเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็ที่โรยจ้ะนะ แต่ไม่ได้ทำหรอก ซื้อมาไว้อย่างนั้นแหละเพื่อนๆเห็นมันแบบเห็นมันมีไงเผื่ออาจจะตกแต่งเราก็ไม่รู้เนาะ ซื้อผักชีมาด้วยจ้ะนี่ร้านจีน ซื้อมาจากร้านจีนอันนี้ อันนี้ร้านจีนก็ผักชีไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยอ่านออกไหมเนี่ยโอ้ยอ่านไม่ออกหรอกเพื่อนๆเลย อืม ไอ ไอชูชิเนี่ย นะ น้ำจิ้มชู เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยสามปอนด์กว่าจ้ะนะสามปอนด์ห้าเพนเนี่ย น้ำจิ้มนะ อืม แพงจ้ะเพื่อนๆ มีแต่ของแพงๆ แต่เราจะกินเนาะ ต้องดูราคาปวดหัวเพื่อน จะกินอะไรจะไปดูราคา ไปดูมัน <laughs> ไปดูมันนะ แผ่นปอเปี๊ยะจ้ะ นี่ จอยซื้อมาไซส์ไซส์ใหญ่นะเพื่อนๆนะสี่สิบแผ่นไซส์เนี่ยไม่ได้ใหญ่สุดนะ อันนี้ ก็ใหญ่พอสมควรจ้ะนะ อันเนี้ย อันนี้ก็แพงเหมือนกันเลยเพื่อนๆต่อต่อถุงเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยอ่านไม่ออกเดี๋ยวดูนะแป๊บนึง โทษที อันนี้สองปอนด์ยี่ห้าพีจ้ะเนี่ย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 แพ็คหนึ่งอ่ะห้าร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยนะ เนี่ยที่จอยเล่าที่จอยอ่านให้ฟังสองร้อยยี่ห้าปสองสองปอนด์ยี่ห้าพีจ้ะนะ ห้าร้อยห้าสิบกรัมเพื่อนๆ ซื้อมาไว้จ้ะเผื่อเราอยากจะทำปอปงปอเปี๊ยะเพื่อนๆนะ เอาวางไว้ข้างล่างก่อนจ้ะเนี่ยเราก็ซื้อมาสี่ สี่ถุงจ้ะ สี่แพ็คนั่นแหละ ซื้อมาสี่แพ็ค ผักชีด้วยจากกำนึงก็แบบเกือบปอนด์ที่ร้านร้านจีน แล้วก็มีอีกจ้ะ เสียงบ้านจอยเขาเปิดน้ำกันเพื่อนๆมันก็จะดังอย่างนี้แหละจ้ะนะ นี่ก็ผักชีอันนี้ซื้อมาจากตลาดจ้ะอันนี้ในตลาดนี่แค่หนึ่งปอนด์นะเพื่อนๆหนึ่งปอนด์จ้ะ ก็ประมาณสี่สิบบาทบ้านเราอ่ะสี่สิบกว่าบาทบ้านเราจ้ะนะ อย่าให้จอยคิดเป็นเงินไทยเลยจ้ะ อยู่ที่นี่ให้จอยคิดเป็นเงินฝรั่งเถอะ ก็ถามว่าถูกไหมมันอาจจะถูกกว่าเมืองไทยเพราะเห็นเขาว่าช่วงนี้ ผัก ไทยบ้านเราที่ที่บ้านเราที่เมืองไทยมันแพงเหรอเพื่อนๆจอยก็ไม่รู้เนาะ เห็นแต่เขาบอกว่ามันแพงพวกผักพวกอะไรมันแพงจอยก็ไม่รู้ว่าผักชนิดไหนมันแพงหรือจะอาจจะเป็นทุกผักหรือเปล่า อันนี้กำละปอนด์นะเพื่อนๆนะกำละสี่สิบกว่าบาทจ้ะสี่สิบสี่บาทนะกำละสี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าบาทบ้านเราผักชีลาวจ้ะนะจอยก็ซื้อมาสามกำเอามาไว้ทำอ่อมจ้ะมาอ่อมแล้วก็มากินกับพวกขนมจีนพวกน้ำพริกได้ไงเพื่อนๆนะอันเนี้ยมา ดูกันอีกจะได้อะไรอีก อันนี้ซื้อ ซื้อไอ้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆจอยซื้อมามาสามปอนด์จ้ะ เก่ารัดเหรอใช่ใช่ไหมเขาเรียกเก่ารัดมั้ง จอยซื้อเก่ารัดมาจ้ะในสามปอนด์ซื้อในตลาดลีดมาร์เก็ต นี่ เอามานึ่งเอามาต้มก็ได้เอามาอบก็ได้จ้ะนะจอยชอบกินมันมันดีเพื่อนเดี๋ยวจอยวางตรงนี้แป๊บนึงจะได้แบบเห็นกันเนาะ นี่ อันนี้เก่ารัดจ้ะ ใช่ไหมใช่เก่ารัดไหม ไม่รู้แหละจ้ะแต่ว่าชอบกินไง แล้วก็ซื้อองุ่นมาจะหนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์อันนี้องุ่นก็ราคา บ้านแล้วก็ปอนด์หนึ่งก็ ประมาณสี่สิบสี่บาทถึงสี่สิบห้าบาทจ้ะองุ่น อันเนี้ยนะ ถุงเนี้ย นี่ สี่สิบสี่บาทถึงสี่สิบห้าบาทจ้ะนะ ขาโต๊ะจอยมันสั่นสะเทือนเพื่อนๆ นี่หอมผักอันนี้เอามาแกงอ่อมจะอร่อย จอยก็รำคาญผมแล้วอันนี้ก่อน ให้มันบังไว้หน้าเกินไป อันนี้จอยก็ซื้อมาจากร้านไทยเพื่อนๆมีอันนี้ร้านจีนด้วยร้านไทยด้วยซื้อผสมกันบินมันเลยแบบว่า มันเลยสับสนไปจ้ะนะ อันนี้หกปอนด์ประมาณหกปอนด์กว่าจ้ะนะเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะนะเส้นก๋วยเตี๋ยวมาไว้ต้มก๋วยเตี๋ยวหรืออาจจะทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกนะเพื่อนๆก็เลยซื้อมาจ้ะ อืมเรียงจับเรียงอยู่ตรงนี้แหละ อันนี้ก็เลือดหมูจ้ะเกือบสามปอนด์ต่อแพ็คนะจอยซื้อมา สองแพ็คจ้ะ เพราะจอยจะเอามาไว้ทำน้ำยาขนมจีนจ้ะเพื่อนๆนะจอยอยากจะกินน้ำยาขนมจีนจอยเลยซื้อมา แล้วก็ ซื้อตีนไก่มาจ้ะ ตีนไก่เขาเรียกตีนไก่นะเนาะ บางคนบอกเรียกไม่สุภาพไม่สุภาพไม่สุภาพยังไงฉันก็เรียกตีนไก่นั่นแหละจ้า อันนี้ ห้าปอนด์ห้าสิบ พีจะห้าปอนด์ห้าสิบพีก็หลายบาทอยู่เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆคูณเลยคูณเอาหนึ่งปอนด์คูณสี่สิบสี่อะคิดไปแค่สิบสี่ก่อนค่าเงินอาจจะลด ช่วงนี้ เนี่ย ดูซะ <laughs> นี่แหละแพงอยู่ตีนไก่อะฮะ อันนี้ วุ้นเส้นจะเอามาไว้เผื่อจะเราจะมาทำทำไอ้นี่ทำ เขาเรียกอะสปริงโรล ข้าวจากข้าวทำชูชิอันนี้ก็เกือบสามปอนด์นะจ๊ะสามประมาณสามปอนด์นั่นแหละมั้ง วาซาบิจ้ะเราซื้อแบบนี้มา ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะ ไม่ได้อะไรมามามาเยอะมาอะไรหรอกจ้ะ ไปก็ไปได้แค่นี้แหละ เพราะว่าจอยตั้งใจจะไปซื้อแผ่นปอเปี๊ยะมาไว้เพิ่มนะเพื่อนๆนะแล้วก็ไปซื้อตีนไก่เพื่อจอยจะเอามาไอ้นี่ไงเอามาทำให้พวกน้ำยาขนมจีนเอามาทำพวกต้มเส้นนะเพื่อนๆต้มเส้น ซดน้ำอุ่นๆร้อนๆกินนะเพื่อนๆนะทำเหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละนะแต่แฟนจอยไม่กินนะตีนไก่ นะมีจอยกับน้องแอนกินน้องไม้ไม่กินจ้ะ พี่แอนดี้น้องไม้ไม่กินย่าไม่กินตีนไก่นะเพื่อนๆนะมีแต่น้องแอนกับจอยกินเลือดเลือดนี่ก็คือมีแต่จอยกับน้องแอนกินนะพี่แอนดี้น้องไม้ไม่กินย่าไม่กินเขาจะไม่กินอะไรแปลกๆอย่างนี้จ้ะนะอันไหนเขาไม่กินเราก็อย่าไปบังคับเขาจากขนาดเราบางทีเราไม่อยากจะกินอะไรเขายังไม่มาบังคับเราเลยนะเพื่อนๆเนาะ นั่นแหละไม่เขาเขาไม่อยากทดลองกินก็ปล่อยเขาจ้า บางแต่ว่าฝรั่งบางคนเขากินนะเพื่อนๆนะนะมีแฟนจอยเขาไม่กินไง ไม่กินก็ดีจะไม่เปลือง ไม่เปลืองจอยดี จอยกินคนเดียวก็พอกับลูกจอยอ่ะ นี่นี่อันเนี้ย อร่อยจอยเลยไปซื้อมาเพิ่มจ้ะเพราะจอยชอบกินต้มปรุงต้มเป็ดเนาะต้มต้มแซ่บอะต้มเป็ดต้มไก่ ต้มปลา ต้มอะไรก็ต้มได้เพื่อนๆนะถ้าเราจะมีแล้วอะนะแต่อันเนี้ยจอยยังไม่เคยซื้อมากินไงจอยเพิ่งซื้อมานี่แหละจ้ะนะสามปอนด์กว่า มันมีรูปข้าวปั้นแซลมอนไงเนี่ยแซลมอนดิบอะมันอาจจะเข้ากันเพราะว่าไม่ใช่ว่ามันมีน้ำจิ้มละน้ำจิ้มหลายอย่างนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะ เอามากินแทนกันได้หมดนะ จอยก็เลยเอาแบบมาถูกเอาแบบอันที่ถูกต้องของที่ว่าเขากินแบบ ให้มันเข้ากันอ่ะเพื่อนๆก็เลยซื้อแบบแบบนี้มาเลย นะแต่ส่วนที่ว่าจะทำข้าวหมักเนี่ยเมื่อก่อนจอยก็ไม่รู้หรอกว่าต้องต้องใส่อย่างนี้เนาะสมัยก่อนนานมาแล้วเพื่อนๆ หลายปีมาละไม่เคยรู้ว่าเขาต้องข้าวชูชีต้องต้องเอามีน้ำส้มน้ำส้มข้าวทำมาจากข้าวอ่ะจ้ะนะเอามาผสมกับข้าวชูชิมันถึงจะมีรสชาติกลมกล่อมเพื่อนๆสังเกตดูไหมข้าวชูชิบางบางที่บางทีบางร้านมันจะอร่อยมันจะมีความกลมกล่อมเนาะ ถ้าเราทำเองมันจะออกจืดๆเพื่อนๆเคยสังเกตไหม เนี่ยจ้ะนะเขาก็จะบอกวิธีว่าต้องทำยังไงต้องผสมยังไงจ้ะใส่เยอะใส่มากใส่น้อยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะพอเราใส่ปรุงใส่ปลาลงไปแล้วนะการกินข้าวกับปลานี่มันจะได้ไม่เลี่ยนเพราะว่ามันมีไอ้นี่อยู่แล้วไงนะเนี่ยจ้ะไปวันนี้ก็หมดเยอะเพื่อนๆขาตอนไปอ่ะ จอยไอ้นี่ไง จอย ขึ้นรถไอ้นี่ไปแท็กซี่ไปเพื่อนๆแท็กซี่จากบ้านจอยไปก็จากจากบ้านจอยไปลีดเลยนะไปในตัวเมืองลีดเลยไปถึงหน้า ไปถึงหน้าหน้าร้านจีนเลยสามสิบปอนด์จ้ะสามสิบปอนด์นะขาเดียวนะขากลับจอยนั่งรถเมล์มาจ้ะนั่งรถเมล์มา ห้าปอนด์ห้าปอนด์แปดสิบ ห้าปอนด์แปดสิบพีนะเพื่อนๆเพราะว่าตอนไปอ่ะรถ รถมันรถมันวิ่งมามันนานนะเพื่อนเพราะว่าวันนี้หมอกลงหนามากมองไม่เห็นถนนหนทาง แอนดี้ก็เลยบอกให้จอยอ่ะ ไปรถไปไอ้นี่สิไปรถแท็กซี่สิเดี๋ยวฉันจ่ายค่ารถแท็กซี่ให้พอดีแฟนจ่ายค่าแท็กซี่ให้ก็เลยไปจ้ะแต่ให้ถ้าให้จอยนั่งรอรถเมล์ตอนที่ว่าช่วงจะจอยจะไปก็ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆนะกว่าจะไปถึงลีดก็อุ้ยเกือบเที่ยงนะนั่นแหละจ้ะจอยก็ไปคนเดียวนั่นแหละจ้ะนะไปคนเดียวนั่งนั่งรถแท็กซี่ไปถึงแล้วก็ขากลับนั่ง รถเมล์กลับจอยก็ไปเดินหากินข้าวจ้ะกินข้าวก็ร้านจีนนั่นแหละจ้ะที่ว่าจอยเคยพาเพื่อนๆไปดูอะไปว่าจอยกินอะไรไปกับเพื่อนจอยแล้วก็ไปกับพี่สายนั่นแหละร้านนั่นแหละจอยก็ไปกินข้าวหิวข้าวเพื่อนแล้วก็โอ้ยคนเขาต่อคิวไว้รอฉีดวัคซีนกันเยอะในในลีดเนาะแต่พอดีจอย book ไว้แล้วไงเพื่อนๆจอยเลยไม่ต้องไปรอต่อคิวรอนะคือจอยก็เหลืออีกสองวันจอยก็ได้ไปฉีดจ้ะนะ นั่นแหละจ้ะเพราะว่าของจอยฉีดวันวันอังคารนะ นี่ข้าวอันนี้ข้าวหนึ่งโลนะเพื่อนๆนะข้าวทำชูชีโดยตรงจ้ะ นี่ ไม่มีอะไรมากมายหรอกเพื่อนๆก็นี่แหละอย่างที่เห็นนะไปก็ถ่ายมาให้ดูๆหน่อยๆในผักก็ที่จอยชอบก็นี่แหละผักไอ้นี่แหละ ผักชีลาวเนี่ยเพราะจอยจะเอามาอ่อมไงแต่จอยจะให้แอนดี้ไปซื้อกระดูกไก่มาจ้ะปีกไก่ไม่ใช่กระดูกไก่นะปีกไก่จอยจะมาอ่อมฟักทองปีกไก่แล้วก็ ใส่ไอ้นี่จ้ะไอ้ ผักชีลาวแล้วก็ใส่เห็ดนะเพื่อนๆนะเห็ดที่ว่าจอยเก็บมาถ้าไม่เอาเก็บมาก็เห็ดที่ว่าจอยซื้อตากที่ว่าตากแห้งแล้วอะนะที่ซื้อมาสำเร็จรูปที่เขาตากแห้งแล้วอะอันนั้นอะจอยก็จะ เอามาแบบใส่อะจ้ะนะเราต้องหาเมนูทำกินนะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้ก็แบ่งเอาไว้จอยเอาไว้ผัดเผ็ด ไก่ป่าด้วยจ้ะนะหรือนกป่านั่นแหละเพื่อนๆโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย